5 ประเด็นหลังเกมครับ โอ้โห หลังจากที่เชลซีเนี่ย เสมอกับทางด้านของคริสตัลพาเลซนะครับ อดคว้า 3 แต้มนะครับ สุดท้ายเนี่ย โอ้โห ถือว่าเป็นเรื่องที่ถามว่ามันเสียใจขนาดนั้นไหม มันก็ไม่ได้เสียใจขนาดนั้น แต่สิ่งที่ผมไม่โอเค แล้วก็มันยังอยู่ในใจเนี่ย ก็เพราะว่าทีมเรานั้นควรที่จะทำให้ดีกว่านี้ นัดนี้นะครับ ผมบอกตามตรงเลยนะครับว่า ตรงๆอ่ะ ตอนที่แพ้แมนซิตี้เนี่ย ผมมองว่ายังไม่อึดอัดใจเท่านัดนี้เลยนะ ผมมองว่านัดนี้เนี่ยเราฝืดไปจริงๆนะครับ มาก็ 5 ประเด็น หนึ่งเลยก็คือแนวรุกเนี่ยไม่กล้าเล่นครับทุกคนครับ คุณลองคิดภาพนะ ตอนต้นเกมเนี่ยถามว่าเราครองบอลมากกว่าคริสตัลพาเลซไหม ใช่ เราครองบอลมากกว่าคริสตัลพาเลซ 70% เลยนะครับทุกคนครับสถิติออกมาแบบนี้นะครับ หลังจากที่จบครึ่งแรกนะครับ แต่ว่าเราครองบอลแล้วเนี่ย เราไม่ได้มีประสิทธิภาพขนาดนั้นนะครับ ทุกคนลองสังเกตนะ เวลาเราครองบอลเนี่ยแบ็กซ้าย กูคูเรย่าเซนเตอร์คู่โฟฟาน่าคู่กับโควิลแบ็กขวากุโต้เนี่ยเราจะครองบอลเป็นตัวยูหรือ ถ้าไม่ได้ครองบอลแบบตัวยูเนี่ย แดนกลางทั้งเอนโซทั้งไกเซโดเนี่ยได้บอลปุ๊บก็ต้องส่งคืนหลัง คือมันมีแค่นี้จริงๆนะครับ แล้วคริสตัลพาเลซเนี่ยถามว่าเกมรับเขาเนี่ย ปั่นป่วนไหมเกมรับเขาหัวเสียไหมที่เจอเราครองบอลแบบนี้ ไม่ได้หัวเสียนะครับทุกคนครับ เพราะว่าเราครองบอลแต่แดนตรงกลางแล้วก็ข้างหลังของฝั่งเราเองอ่ะทุกคนนึกออกปะคือเราไม่ได้พยายามที่จะทำเกมรุกไปตลอดเวลา เราไม่พยายามที่จะใส่เกมรุกไปตลอดเวลา คือครองบอลอยู่นั่นแหละ ซึ่งฝ่ายตรงข้ามไม่ได้มีความกดดันอะไรเลยแต่กลับเป็นเราซะเองที่ มีความกดดันอันนี้ไม่รู้ว่าทุกคนคิดเห็นเหมือนผมหรือเปล่านะครับ แต่ส่วนตัวผมมองว่าครองบอลมากมันก็ไม่ได้ดี แล้วก็เรื่องของแนวรุกไม่กล้าเล่นเนี่ย คุณลองคิดสภาพนะ ถึงแม้ว่าวันนี้มาดูเอเก้จะเล่นดีนะสำหรับครึ่งแรกนะครับ แต่ไอ้ความเล่นดีเนี่ยมันก็อยู่ในความที่ บางจังหวะอะที่ควรจะจ่ายเสี่ยง ที่ควรจะจ่ายแบบวัด 50-50 ไปเลยอะถ้าจ่ายพลาดก็แค่โดนตัด แต่ถ้าจ่ายได้ก็มีโอกาสได้ลุ้นเนี่ย บางจังหวะบางเขาเรียกว่าอะไรบางห้วงเวลาที่มันจะควรที่จะต้องจ่ายเสี่ยงบ้างอะ มันมีน้อยมากๆ แตกต่างจากนั้นที่เราชนะวูฟที่แบบขาดลอยนะครับ แล้วก็เปโดเนโตวันนี้ถึงแม้ว่าจะมีความเร็ว แต่จังหวะที่จี้ไปแล้ว สุดท้ายไอ้ตัวทำชิ่ง 1-2 ไอ้ตัวที่จะทำ เกมไปไอ้ตัวที่จะสอดขึ้นไปข้างหน้าเนี่ย มันไม่ได้มีแบบนั้นครับ ทุกคนนึกออกปะนี่คือแหละคือคำว่าแนวรุกไม่ได้กล้าเล่น และส่วนตัวนะ ผมมองว่า เกมรุกเราเนี่ยถึงแม้ว่าหลายๆ ครั้งหลายๆตัวเนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพก็จริงแต่หลักๆโดยองค์รวมแล้วเนี่ยเรายังไม่ได้กล้าทำยังไม่ได้กล้าใส่ให้กับตรงข้ามใส่ให้กับ กองหลังให้ฝ่ายตรงข้ามนั้นปั่นป่วนมากพอนี่คืออย่างแรกที่ผมมองนะครับ สองเลยก็คือมาเลสกาเนี่ยเปลี่ยนตัวก็จริงทำจะแก้เกมก็จริงแต่ ไม่ได้เปลี่ยนสไตล์การเล่นไม่ได้เปลี่ยนแท็กติกนะครับซึ่งทางด้านของมาเลสกานะครับผมต้องบอกเลยนะครับว่านัดนี้เนี่ยตอนที่ทำเกมรุกเนี่ย ถามว่าให้แบ็กนั้นเข้าไปยืน invert ตรงกลางไหมใช่คือมันไปยืนตรงกลางอยู่แล้วแต่ เวลาเราทำเกมรุกเนี่ยไกเซโดเนี่ยคนที่เล่น CDM เนี่ยก็ต้อง ลงมาข้างหลังคอยต่อบอลกับพวกโควิลคอยต่อบอลกับพวกโฟฟาน่าอยู่ดีซึ่งมันก็ไม่ได้สร้างความแตกต่างทุกคนนึกออกปะแล้ว การเปลี่ยนตัวเนี่ย มันเปลี่ยนก็จริงนะเปลี่ยนตัวก็จริงเปลี่ยนเนโต้เอาฟิลิกเข้าแทนก็จริงมันเปลี่ยนเลี้ยวก็จริงแต่ว่า มันไม่ได้เปลี่ยนสไตล์การเล่นนึกออกปะการเข้าทำก็เหมือนเดิมครองบอลก็เหมือนเดิมแต่ก็ยังไม่ได้กล้าจ่ายบอลจังหวะเสี่ยงๆไม่ได้กล้าสร้างสรรค์โอกาสที่จะทำให้มัน มีผล ในการที่จะเล่นในเกมรุกจริงๆนะครับผมมองว่าเรื่องนี้เนี่ยมาเลสกาต้องไปเปลี่ยนนะเพราะว่าบางที อันนี้คือส่วนตัวที่ผมมองนะครับทุกคนไม่ต้องเห็นคิดเห็นเหมือนผมก็ได้ คุณเปลี่ยนนักเตะแต่ว่าคุณต้องเปลี่ยนสไตล์การเล่นคุณต้องเปลี่ยนมุมมองคุณต้องมีแผนสำรองดินึกออกปะถ้าคุณจะใช้แผนเดียวเหมือนกับตอนแรกอะฝั่งตรงข้ามมันจะเป็นแบบไหน มันจะมองออก ใช่ปะคือมันจะมองออกเลยว่าเราจะเล่นสไตล์ไหนเราจะเล่นแบบไหนคือมันเป็นเหมือนเดิมอ่ะเข้าใจปะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้มีอะไรที่ทำให้เราเห็นความแตกต่างได้ในเรื่องของเกมรุกวันนี้นะครับ3เลยก็คือส่งเอ็นคูลงช้าเกินนะครับโอ้โหกว่าจะส่งลงเนี่ยนาที86นาที87ซึ่งมันท้ายเกมอ่ะมันโอเคเรารู้ว่าเกมนี้เนี่ยมันทดเวลาไปถึง8นาทีแต่คุณลองคิดภาพดิไอ้นาทีที่86ถึง ไอ้8นาทีอ่ะบวกไปราวๆประมาณ12นาทีอ่ะคือมันมีเขาเรียกว่าอะไรมันมีเวลาน้อยไปหรือเปล่าสำหรับเอ็นคูนะครับแล้วเอ็นคูลงมาเนี่ยโอ้โหผมมองว่า เรื่องเกมรุกเนี่ยดูมีความวูบวาบดูมีการกล้าจ่ายบอลกล้าแทงบอลกล้าสร้างสรรค์เกมตรงกลางนะ อันนี้คือส่วนตัวผมก็ไม่เข้าใจกับมาเลสกานะครับถ้าคุณคิดจะเปลี่ยนเกมจริงๆในเรื่องของเกมรุกที่ทำให้ ตัวของเราเนี่ยในเรื่องตัวรุกเนี่ยมันเยอะมากกว่าครึ่งแรกเนี่ยคุณก็ต้องควรที่จะเปลี่ยนเร็วๆไม่ใช่ว่าคุณคิดช้าทำช้าเพราะว่าคริสตัลพาเลซเนี่ยบางทีนะครับเขารู้กลิ่นของเราเนี่ยเกมรับของคริสตัลพาเลซเนี่ยเขาก็จะยืนกันเป็นแบบเป็นแผงนะทุกคนนึกออกปะกองหลังก็อีกโซนกองกลางก็อีกโซนเกมรุกก็อีกโซนนึกออกปะนี่แหละคือผมมองว่าการที่จะส่งลงจะให้เอ็นคูลงเนี่ยผมมองว่ามันต้องมีเวลาให้เขาที่จะสร้างจุดเปลี่ยนของเกมนี้ได้เพื่อที่ มันจะเป็นจุดแตกต่างอะสำหรับเกมนี้นะครับแล้วก็ อย่างที่ 4 เลยก็คือโคพาเมอร์ลงมารับบอลบ่อยเกินทำให้เกมรุกเนี่ยเวลาจะสวนกลับแต่ละทีเนี่ยบางทีเนี่ยเราต้องการสวนกลับเร็วนะครับบางทีมันไม่ได้อะคือพอเวลาโคพาเมอร์ได้รับลงมารับบอลบ่อยๆเนี่ยผมมองว่าบางจังหวะเนี่ยเพื่อนก็เร่งไปแล้วทำให้การจ่ายบอลเนี่ยบางทีมันจ่ายไม่ได้คือนึกออกปะ โคพาเมอร์มารับบอลตรงกลางเพื่อนเห็นเพื่อนก็รีบวิ่งเพราะว่า กะจะให้โคพาเมอร์จ่ายแต่มันไม่ใช่แบบนั้นครับในความจริงเนี่ยพอ เวลาเพื่อนวิ่งขึ้นไปปุ๊บนักเตะคริสตัลพาเลซตามทันตามไปข้างหลังตามไปยันหน้าคือบางทีเนี่ยพอโคพาเมอร์เห็นปุ๊บมันก็จ่ายไม่ได้มันก็ต้องติดตัวสำหรับนักเตะของคริสตัลพาเลซนี่คือส่วนตัวที่ผมมองนะครับผมมองว่าเกมนี้เนี่ยโคพาเมอร์เนี่ยไม่ต้องลงมารับบอลบ่อยก็ได้ ควรที่จะอยู่ตรงกลางเพื่อจะทำแนวรุกเพื่อจะอยู่ตรง ง่าย มากน้อยกว่าหัวกะโหลกนิดนึงอ่ะ พอเวลาโคพาเมอร์ได้บอลปุ๊บโคพาเมอร์สร้างสรรค์โอกาสเลยแต่ถามว่าเกมนี้ มันมีไหมสำหรับการสร้างสรรค์โอกาสมันก็มีนะแต่ว่ามันไม่ได้เยอะเท่ากับเกมก่อนๆที่โคพาเมอร์เคยทำนึกออกปะอันนี้คืออีกเรื่องนึงเลยครับที่ผมก็มองว่าเวลาเราต้องการบอลเร็วเนี่ยบางทีมันไม่มีบางทีมันไม่เห็นนะครับมันก็เป็นจุดที่ทำให้มาริสกาเนี่ยต้องไปติวแท็กติกใหม่ทางด้านของนักเตะเนี่ยอันนี้คือจุดสำคัญเลยนะครับก็คือเรื่องของโคพาเมอร์นั่นแหละที่วันนี้ก็รับบทเป็นตำแหน่งกลางรุกนะซึ่งผมมองว่ามันก็ดีแต่ว่าเรื่องของการยิงไกลเนี่ยก็ยังขาดอยู่เกมนี้ถึงแม้ว่าจะมีหนึ่งจังหวะที่สวยๆนะที่บอลนั้นแบบจะมุดคานนะแต่ประตูของทางด้านของคริสตัลพาเลซก็เหนียวอีก แต่มันก็มีแค่จังหวะนั้นจังหวะเดียวจริงๆนะเพราะว่าหลายๆจังหวะก็ยิงหลุดกรอบบ้างอะไรบ้างนะครับแต่เรื่องของการจ่ายบอลเนี่ยก็ไว้ใจเขาได้เพียงแต่ว่าต้องไปอยู่ในจุดที่สูงกว่านี้ไม่ใช่ว่าลงมารับบอลบ่อยครั้งนะครับซึ่งหลายๆครั้งเนี่ย มันช้าจริงๆนะครับสำหรับเรื่องของโคพาเมอร์นะครับก็สุดท้ายเลยอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็ถึงแม้ว่ามันอาจจะดูแบบเป็นจุดเล็กๆน้อยๆนะแต่ผมมองว่า ไม่น่ามองข้ามไม่ควรมองข้ามนะครับก็คือเรื่องของแจ็คสันไม่คมนะครับอันนี้เป็นจุดสำคัญจริงๆนะเพราะว่าอะไร เพราะว่าเรื่องของความคมเนี่ยบางจังหวะเนี่ยอะกองหน้าเนี่ยสมมุตินะโอเครู้แหละว่าแจ็คสันกับฮาแลนด์เนี่ยสไตล์มันต่างกันฮาแลนด์เป็นกองหน้าตัวปัก ฮาแลนด์เป็นกองหน้าตัวเป้าจริงๆแต่แจ็คสันเนี่ยมันเป็นกองหน้าที่ลงมาล้วงบอลอยู่บ่อยครั้งมันไม่ใช่กองหน้าตัวปัก แต่ ผมมองว่ากองหน้าบางทีอ่ะไอความที่จะต้องมาเล่นเกมรุกไอความที่จะต้องลงมาล้วงบอลมีส่วนกับเกมรุกอยู่บ่อยครั้งเนี่ย บางทีนะ มันไม่จำเป็นจะต้องมีก็ได้ อันนี้คือส่วนตัวที่ผมมองจริงๆนะครับบางทีเนี่ยคุณแค่ไป ยืนอยู่ตรงหน้าเฉยๆและคุณสมมุตินะเกมนั้นเป็นเกมใหญ่แล้วเรามีโอกาสส่งบอลให้กับกองหน้าเนี่ยได้นิดเดียวสมมติแค่15ครั้ง ไม่มากกว่านี้แต่ไอ้15ครั้งนั้นน่ะคุณควรที่จะเปลี่ยนให้มันเป็นสกอร์ได้นึกออกปะแต่แจ็คสันวันนี้เนี่ยมีโอกาสหลุดเดี่ยวบ้างอะไรบ้างยิ่งจังหวะที่นาทีที่89อ่ะที่แจ็คสันได้บอลแล้วหลุดเดี่ยวอ่ะ ก็ยิงตรงตัวคือไม่ได้ยิงมุมนะอันนี้ผมมองว่ามันเป็นเรื่องของความคมล้วนๆเลยนะครับนี่แหละคือ ทำไมเราจะต้องสนใจโอซิเมนทำไมเราจะต้องอยากได้ถ้าโอเคเรารู้แหละว่าตอนนี้เนี่ย โอซิเมนเราไม่ได้แล้วเราก็ต้อง move on นะครับแต่นี่แหละมันคือจุดเด่น แล้วก็เป็นจุดสำคัญเล็กๆนะคุณลองคิดสภาพดิ ถ้ากองหน้าเราคมวันนี้อ่ะแล้วเรามีจังหวะแค่นิดเดียวอ่ะเกมมันจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหนนึกออกปะ มันจะเปลี่ยนไปแบบโอ้โห ฟ้ากับเหี่ยวเลยนะครับถ้ามันมีกองหน้าที่คมแต่เราก็ไม่ได้โทษแจ็คสันอย่างเดียวนะเกมรุกเราวันนี้ทั้งปีกซ้ายปีกขวาเนี่ยเรื่องของจังหวะสุดท้ายเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรขนาดนั้น อันนี้คือเราโทษแจ็คสันอย่างเดียวไม่ได้แต่มันก็ คือมันก็มองข้ามไม่ได้อะนึกออกไหมครับแล้วภาพรวมโดยทั้งหมดเนี่ยเชลซีครองบอลมากแต่ไม่กล้าเล่นนี่คือส่วนตัวที่ผมมองในเกมนี้นะครับนี่แหละก็ขอให้ปรับปรุงใหม่เถอะเพราะว่าถ้าคุณเจอกับคริสตัลพาเลซเนี่ยแล้วคุณยังเก็บ3แต้มไม่ได้เนี่ยนัดหน้าที่เราเจอสมมตินะเราเจอทีมที่แข็งกว่าเนี่ยเราจะปิดบัญชีเราก็จะเป็นแบบนี้อ่ะนึกออกป่ะเกมมันก็จะไปแบบนี้สุดท้ายแล้วก็คือมันมีโอกาสที่จะเสมอแล้วก็มีโอกาสที่จะโดนยิงด้วยซึ่งจังหวะวันนี้ถามว่าเรามีโอกาสที่จะโดนยิงนำไหมเรามีนะเว้ย เพียงแต่ว่าฝั่งตรงข้ามก็ไม่ได้คมขนาดนั้นด้วยเกรดนักเตะด้วยของคริสตัลพาเลซนะครับเราก็ต้องเข้าใจในจุดนี้แต่ถ้าคุณลองคิดสภาพเราเจอกับแมนซิตี้เราเจอกับลิเวอร์พูลใหม่เนี่ย ไม่น่ารอดว่ะ อันนี้คือสิ่งที่เชลซีจะต้องไปปรับนะครับนี่คือทั้งหมดทั้งมวล5ประเด็นหลังเกมนะครับที่ เชลซีนั้นจะต้องไปปรับแก้โดยด่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมเล็กหรือไม่ว่าจะเจอทีมใหญ่หรือแม้แต่เจอทีมในระดับเดียวกันก็ตามอันนี้คือส่วนตัวทั้งหมดทั้งมวลนะครับขอลาไปก่อน เพียงเท่านี้นะทุกคนครับ บ๊ายบาย